สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจ อยากบอกรักคุณแทบขาดใจในตอนนี้ แต่เขาไม่กล้า เขาเป็นใคร แล้วเขาจะกล้าไหม คิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณ เขาเป็นใคร อยากบอกรักคุณแทบขาดใจในตอนนี้แต่ไม่กล้า ปลอบใจ ดูเขาอยู่ในความเศร้าความเสียใจ ต้องการความรักคนเข้าใจ ต้องการความเนี่ยปลอบใจ คนเข้าใจเขา ต้องการความรักจากคุณอะ ความรักความเข้าใจ การปลอบใจ ความห่วงใย อยากให้คุณดูแลหัวใจเขา เขาอยากมาดูแลหัวใจคุณ ปลอบใจคุณ ให้คุณปลอบใจเขา ความเข้าใจ เขารักคุณต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ การปลอบใจจากคุณ รักคุณมาดูแลหัวใจคุณ ล้อเลียน เขาไม่กล้า เพราะพลังงานที่เขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบ หรือไม่ก็คุณเองยังคุณก็ใช้ชีวิตของคุณเขาก็ใช้ชีวิตของเขา เนี่ยยัง มีเรื่องอื่น เข้ามาเกี่ยวข้อง แกล้งความรักนี้เหมือนถูกแกล้ง หรือเขาเป็นที่คนที่ชอบแกล้งชอบอำคุณ พูดไม่ตรงกับใจนะเขารักคุณ อยากบอกรักคุณแทบขาดใจในตอนนี้แต่ไม่กล้า กลัวเสียคุณไป กลัว เหมือนรักนี้เหมือนถูกแกล้ง กลัวความผิดหวังความเสียใจ แกล้ง แล้วเขาจะบอกไหมเนี่ย เขาจะกล้าไหม ส่องมองคุณ เขาได้แต่แอบส่องแอบมองคุณติดตามชีวิตคุณ คืนเข้าหอ เขาอยากบอกรักคุณ เหมือน มีคุณน่ะ ที่อยู่เคียงข้างเขา เข้าใจเขา คืนเข้าหอ วางแผนชีวิต มีคุณวางแผนชีวิตสร้างครอบครัวไปกับคุณ เขารักคุณ เนี่ยเขารัก แต่เขาไม่กล้า แต่ดูเหมือนพลังงานที่คุณเข้าใจเขานะ ทีนี้พูดถึง การทำงาน เข้าใจกัน เรียนด้วยกัน แต่เขาไม่กล้าบอกรักคุณ กลัวจะเสียคุณไป ถ้าบอกรัก ไม่กล้า เหมือนเป็นเนี่ยคบเรียนรู้อยู่กับคนหมู่มากๆ เป็นเพื่อนทำงานด้วยกัน นี่ก็เหมือนการเรียน ยังแคร์เรื่องอื่น แคร์คนอื่นไม่กล้า กลัวเสียคุณไปนะ เนี่ยอยากบอกรักคุณต้องการความรักความเข้าใจ พูดคุยกับคุณเป็นคนรัก ได้แต่ส่องมอง แต่ก็ยังไม่กล้า ไม่กล้า กลัวเสียคุณ กลัวคุณไม่รัก กลัว ที่จะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขา คู่บุญ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ทำบุญร่วมกันมา ก็จะได้เป็นคู่กันต่อไป แล้วทำบุญร่วมกันมาก่อนนะ ตอนนี้ก็ทำบุญร่วมกันเพื่อจะได้เป็นคู่กัน ต้องการความรักคนเข้าใจ คู่เสียน่ะ เป็นอุปสรรคปัญหากลัวเสียคุณ กลัวเสียคุณไป คุณหรือคุณกับเขา มีอะไรที่คล้ายๆกันดื้อรั้นเชื่อมั่นในตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน ก็ยังแคร์เรื่องอื่นสิ่งอื่น เขากลัวพลังงานย้ำซ้ำกลัวเสียคุณ บอกรักคุณแล้ว กลัวจะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตว่าคุณไม่รักเขา เขาจะทำอย่างไร คุณกับเขาแตกต่างกัน มีมุมส่วนตัว คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา แตกต่างกันอะชอบคนละแบบคนละอย่าง นี่ก็ย้ำซ้ำ ต่างวัย แตกต่างกัน อยู่ไกลอยู่ห่าง ความแตกต่างแล้วแต่ละคนละท่านที่แตกต่างกัน หรือความไกลความห่าง ความอายุหน้าตาฐานะ ความเป็นอยู่ การใช้ชีวิต การให้อภัยในความรักนี้ไม่ต้องการให้เอาปัญหาอุปสรรคมาทับถมอะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน พูดคุยเข้าใจกัน ดูเขาต้องการความรักความอบอุ่น ความเข้าใจจากคุณอะเขาว่าเขารักคุณ แต่เขาก็ไม่กล้า จับมือไว้แต่ไปคนละทางคิดคนละแบบคนละอย่างดูคุณกับเขามีความแตกต่างกันอะแต่ในหัวใจคุณก็มีเขา หัวใจเขาก็มีคุณนะ เป็นคู่บุญ แต่เขาเหมือนนิ่งๆ ไม่แสดงออกอะแต่ต้องการความรัก คนรักคนเข้าใจ ในความรักนี้คุณก็ยังแคร์คนอื่น เรื่องอื่นสิ่งอื่นเขาก็ยังแคร์ แล้วเขาจะทำอย่างไร คู่เสีย มีพลังงานของคู่เสียความเสียหาย กลัวเสียคุณไป แต่ดูเหมือนพลังงานที่ดีนะ เป็นคู่บุญอะคุณกับเขาถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปได้ ได้เป็นคู่กัน แล้วเขาจะบอกรักคุณ เขาจะทำอย่างไร กลัวหลุดลอยไป มีทางออกได้ มีอุปสรรคปัญหา นี่ก็แตกต่างกัน มีสิ่งขวางกั้นกั้นขวาง คุณกับเขาก็แตกต่างคนละสไตล์ แต่ดูเหมือนหัวใจคุณก็มีเขาหัวใจเขาก็มีคุณนะ แต่ก็ดูนิ่งๆเขาก็ไม่กล้า หันหลังให้กันกลัวเสียคุณไปใกล้หมดเวลา จับมือไว้แต่ไปคนละทาง คิดคนละแบบคนละอย่างชอบคนละอย่างแต่ก็ยังรู้สึกดีๆต่อกัน กตเวที มาตอบแทนคุณ ดูเขาก็ไม่แสดงออกดูนิ่งนะตอนนี้แอบส่องแอบมองคุณโดยที่คุณก็ไม่รู้ว่าเขารัก ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำ แล้วเขาจะบอกรักคุณไหม เรามาดูเขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไร ไม่กล้าแต่เขาว่าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปได้ เขาจะบอกรักคุณรอให้แน่ใจให้มั่นใจก่อน เพราะตอนนี้เขากลัวเสียคุณไปอะรักนี้เหมือนถูกแกล้งอยู่ ส่องมอง เขาจะทำอย่างไรคิดอย่างไรกับคุณ เล่ห์เสน่หาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณอยากผูกมัดคุณไว้กับเขา แล้วรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณใจละลายแล้วอยากให้คุณใจอ่อนกับเขารักเขา คุณมาเติมเต็มชีวิตเขาเนี่ยเติมเต็ม คุณรู้ใจเขาเข้าใจเขา เขารักคุณ ดูแลคุณมาเติมเต็มชีวิตคุณ เยียวยาหัวใจ การเยียวยาความเข้าใจคนรักคนเข้าใจจากคุณอะ ปอกลอกแต่ก็ยังมีอุปสรรคปัญหากลัวเสียคุณไปกลัวผิดหวัง บุพเพสันนิวาสใต้สำรับ ไม่ว่าจะ ใช้เวลานานเพียงไรไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามอย่างไรในที่สุดก็ได้เป็นคู่กันเพราะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ เมื่อคุณกับเขาเป็นคู่กันเมื่อเขารักคุณ ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน แต่ตอนนี้เขายังไม่กล้า เขาจะกล้าไหม ถามซ้ำ เขาจะทำอย่างไรอะน้ำผึ้งและยาพิษทั้งทุกข์และสุขในเวลาเดียวกันนะตอนนี้ รักคุณมีความสุขทุกข์กลัวการเสียคุณไปไม่กล้าบอกให้คุณรู้ บุพเพสันนิวาสอะคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปได้ ตราบนิรันดรรักมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง มั่นคงในรัก ฟ้าหลังฝน ผ่านพ้นอุปสรรคชีวิตจะสดใสสวยงามมีทางออกได้ อีกใบ พังเนี่ยเขาก็ยังไม่กล้าในตอนนี้ กลัวเสียคุณไป กลัวการทะเลาะเบาะแว้งกลัวคุณไม่รัก เพราะใบเนี้ยเกิดขึ้นอะรักนี้เหมือนถูกแกล้งได้แต่ส่องแต่มองแต่ก็ว่าคุณกับเขาอยู่ด้วยกันได้ในความแตกต่าง มีความแตกต่าง แล้วเรามาดูว่า เขาจะทำอย่างไร พลังงานตัวเขา เขาไม่กล้าบอกรักคุณ อยากบอกรักคุณแทบขาดใจ รักมาก แต่ก็ยังไม่กล้า กลัวเสียคุณไป เขาจะทำอย่างไร ท้าวเวสสุวรรณ ความมั่นคง ดูตัวเขาเองแล้ว มั่นคง เก่ง หน้าที่การงาน มีความเป็นผู้นำ มี เนี่ย ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ แต่ชีวิตเขา ดูมีอุปสรรคขวางหนามมาก่อนนะ กว่าจะมั่นคง กว่าจะสมหวัง ต้องฝ่าฟันอุปสรรค เลยมีความเก่ง ความเฉลียวฉลาด กล้าได้กล้าเสีย จริงจังจริงใจ มีเมตตาต่อคนผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า เนี่ย เขาเก่งในหน้าที่การงานเป็นที่ยอมรับแก่ผู้คนรอบข้าง เป็นหัวหน้า เป็นเจ้านาย เจ้าของกิจการ ดูฐานะเขาก็จะมั่นคง ถ้าณตอนนี้เขายังไม่มั่นคงก็เหมือนเขากำลังเผชิญการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางน้ำต้องอดทนในที่สุดเขาก็จะได้พบกับความสำเร็จมั่นคงในการงานการเงินชีวิตความรักณตอนนี้ถ้าเขาเหน็ดเหนื่อยมาก่อนแล้ว เขาจะพบกับความมั่นคงแล้ว ท้าวเวสสุวรรณอะความมั่นคงแต่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวางน้ำ ต้องอดทน แต่ในที่สุดก็บรรลุเป้าหมายที่เขาคิดเขาวางแผนไว้ ความ มีอำนาจพลังอำนาจในตัวเองเป็นที่น่าเกรงขามเนี่ย ความรักเขารักคุณกับเขาแตกต่างกัน นะมีพลังงานความแตกต่าง ความรักที่ไว้เนื้อเชื่อใจ ความจริงใจ ความเข้าใจ เขาจะมาส่งเสริมสนับสนุนหน้าที่การงานคุณหรือคุณน่ะสนับสนุนชีวิตหน้าที่การงานเขา ความรู้สึกเขามีต่อคุณรักคุณ พระอินทร์นี่ก็ย้ำซ้ำนะ พระอินทร์น่ะความรักชีวิตอันยิ่งใหญ่จะประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามแต่ต้องเหน็ดเหนื่อย ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามมากมาย ในที่สุดก็จะสมหวังแต่เขารักคุณหรือเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน พลัดพรากผิดหวัง อย่างน้อย2 ครั้งหรือไม่คุณกับเขาก็พลัดพรากไกลห่างจากกันทำให้เขาเข้าใจ นะมีความผิดหวังเสียใจก่อนทำให้เขาจะพบเจอคนที่จิตใจดี นิสัยใจคอที่คล้ายคลึงกันกับเขาเขากับคุณอะ คล้ายคลึงกันทัศนคติในการใช้ชีวิตเหมือนเหมือนกันเป็นคู่แท้ ส่งเสริมสนับสนุน ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือไม่อีกด้านเขาว่าคุณจริงจังหรือเขาเองจริงจังกับความรัก จนดูแข็งกระด้างจริงจัง ในการสร้างครอบครัวในการใช้ชีวิตคู่ มีคนมารักมาชอบมาก แล้วก็เหมือน เลือกความรัก เขาจะทำอย่างไร พระแม่นางกวัก เนี่ย พระแม่นางกวักอะโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณเรียกหาคุณ หรือคุณก็รักเขาเหมือนกันนะ แต่เหมือนไม่กล้ากลัวเสียคุณไป คุณก็กลัวเสียเขาไปแล้วต่างคนต่างไม่กล้า แต่เขา น่ะตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวมั่นคงนะที่จะรักใครมั่นคง ด้วยความมั่นคงซื่อสัตย์จริงใจ เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เป็นคนที่รักคน ยากแต่รักจริงใช้เวลา หรือเขาว่าเขาจะใช้เวลาเนี่ยในการที่จะคบกับคุณ แล้วเขาว่าคุณเป็นคนที่รักยาก แต่นี่ดูพลังงานตัวเขาเนี่ยความรู้สึกเขาว่ากับ เหมือนสลับกันได้เขาว่า คุณเป็นคนที่รักคนยากแต่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ เพื่อต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เขาจะทำอย่างไร พญายมราชจบอุปสรรคปัญหา เริ่มต้นใหม่ แล้วคุณกับเขาไม่เข้าใจกันจบอุปสรรคปัญหา แล้วเขามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขาเองใหม่ เพราะวันนี้พูดถึงการเรียนรู้ อุปสรรคปัญหาในความผิดหวังความเสียใจ ความพลัดพรากที่เคยประสบมาที่คิดที่หรือเรียนรู้จากคนอื่นน่ะ เพื่อมาปรับปรุง ตัวเขาให้ก้าวข้ามอุปสรรค สร้างครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงอ่ะ พระราหูเขาก็ยังไม่กล้า กลัวเสียคุณไป แต่เขาจะบอกรักคุณ แต่ตอนนี้เขาไม่กล้าเนี่ย ในความผิดหวังความเสียใจ ความ เหมือน กลัวคุณไม่รัก กลัวเสียคุณไป หรือเหมือนการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งความ หรือเขาเคยผิดหวังทำให้เขายังกลัว กลัวความรัก ต้องอดทนต้องใช้เวลา ใต้สำรับ พระนางสุรัตวดี ชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาและจะทำให้ดีที่สุด ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจน จะมีคนรักความรัก ทุกคนที่จะมาเป็นคู่เขาต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนร่วมกันทำให้เขายังไม่กล้าแต่เขารักคุณ แล้วจะอย่างไร เขาจะกล้าไหม พระอรุณเทพบุตรเขาจะกล้า เราให้แน่ใจมั่นใจ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตามวันเวลาไม่หยุดนิ่ง แต่เขามีพละกำลัง มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงอ่ะ จะทำอะไรแล้วต้องสำเร็จ เริ่มต้นชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงแล้วเขาจะบอกรักคุณ ในวันข้างหน้า เขาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบพลิกฝ่ามือ ตอนนี้ยังไม่กล้า เพราะจะบอกรักคุณแล้วกลัวความเนี่ยอุปสรรคปัญหาราหูอ่ะ เสียคุณไป กลัวความผิดหวัง กลัวการ จบพัดภาค ทำให้เขาไม่กล้า พระแม่ธรณีใต้สำรับ ใช้เวลา และเขาใช้เหตุผลและมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่ จริงจังอะในการสร้างครอบครัวในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ มาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคงแต่เขาไม่ยอมแพ้นะเขาจะกล้าบอกรักคุณเพราะพระแม่ธรณีหนักแน่นเด็ดเดี่ยวมั่นคงอดทน แต่ใช้เวลารอให้แน่ใจให้มั่นใจ นะที่จะบอกรักคุณมั่นใจว่าเขารักคุณสามารถดูแลคุณคุณดูแลเขาได้มั่นใจในความรักเนี่ยเขาจะบอกรักคุณเมื่อถึงเวลา เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข21หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข31หมายเลข29หมายเลข14หมายเลข10หรือไม่ก็เกิดปีมะเมียหรือไม่ก็เกิด มีปีมะเมีย ไม่ว่าเขาจะเกิดวันเดือนปีอะไรเนี่ยเขาอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้าแต่เขาจะกล้าบอก เรามาดูพลังงานของคุณ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ให้ไพ่ บอกว่า คุณ พระแม่ปราวตีมีคนหยิบยื่นรักดีๆให้คุณมีความสุขความอบอุ่น รักเหมือนแม่รักลูกพ่อรักลูกหรือว่าอีกด้านว่าตัวคุณเอง มีความอบอุ่น มีความจริงใจบริสุทธิ์ใจอะให้กับคนรอบข้าง ผู้ใหญ่ เมตตาคุณถ้าคุณเป็นเด็กถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ก็ได้รับความรักความเคารพจากลูกน้องบริวารลูกหลานน่ะ เป็นผู้ชายก็มีนารีอุปถัมภ์ หยิบยื่นรักดีๆให้ช่วยเหลือด้วยความดีความอบอุ่นของคุณแล้วคุณจะได้รับความรักความอบอุ่น ความเมตตา คนรักผู้ใหญ่เจ้านายดูแลช่วยเหลือคุณน่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณมีความสุข ความสุขความอบอุ่น พลังงานตัวคุณแล้วเป็นอย่างไร รจนากับสังทอง แล้วมีคนที่หยิบยื่นรักดีๆให้คุณหรืออีกด้านว่าคุณกับเขาคนที่คุณรัก มีความแตกต่างกัน ในรจนากับสังทองเนี่ย ความแตกต่างกว่าจะเข้าใจกันแต่ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กันนะ หรือคุณเองมีความรักจากคนรักแล้วไม่เข้าใจกัน ในความแตกต่างเก็บซ่อนไว้ในใจความรักที่มีความคิด เหมือน ต้องมีอยู่ในอุดมคติอุดมการณ์อะเท่าเทียมกัน การในมีความรักไม่หวาน คนที่ไม่หวานกับคุณ รักที่ไม่หวานและความแตกต่างไม่คุณก็เขาน่ะ มีความ คิดเป็นตัวของตัวเองอะใช้เหตุผลต่างๆมา โต้แย้งขัดแย้งเหตุผลน่ะ ในการที่จะคบกัน ไม่เข้าใจกันได้ แต่อีกอย่างหนึ่งไพ่บอกว่าอีกด้านหนึ่ง คุณกับคนที่คุณรัก ต้องผ่านการเป็นเพื่อนกัน ทำงานด้วยกันเรียนรู้ผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน แล้วพัฒนามาเป็นความรัก ความรักถึงจะมั่นคง นะเพราะมีคนที่บอกอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า เขารักคุณ คุณรักเขาในความแตกต่าง แต่ก็รัก แต่ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กันนะ พระรจนากับสังทองเป็นคู่กันในความแตกต่าง เก็บซ่อนไว้ในใจ คนหนึ่งเป็นรจนา คนหนึ่งเป็นสังทอง นะเก็บซ่อนไว้ มีความแตกต่างกัน แต่ก็ได้เป็นคู่กัน แล้วคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันที่ผ่านมา ปรับความเข้าใจกันได้มาเป็นคู่กัน คนที่คุณกับเขาแตกต่าง แล้วจะเป็นอย่างไรในตอนนี้ พระอินทร์ พลังงานคุณคล้ายๆกับเขา สำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงาม ความรักต้องผ่านการ ผิดหวังเสียใจพัดพรากไกลห่าง เคยผิดหวังหรือต้องพัดพรากไกลห่างจากกัน แล้วจะเจอคู่ที่นิสัยใจคอน่ะ ย้ำซ้ำคุณกับเขานิสัยใจคอที่คล้ายๆกัน ในการใช้ชีวิตถึงมีความแตกต่างอะ ในการใช้ชีวิตทัศนคติในการใช้ชีวิตที่เหมือนกัน เป็นคู่แท้ คุณจะเจอคู่แท้ไม่ว่าจะ เขาจะเป็นใคร คุณอะพลังงานของคุณอะ จะเจอคู่แท้ คู่ที่ เหมือน ส่งเสริมสนับสนุนในหน้าที่การงานชีวิตคุณในอนาคตให้สมหวังเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ถึงมีความแตกต่างไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกันได้ แบบคาดไม่ถึงเท้าทัตรส บอกว่าอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะพบเจอคนรักแบบคาดไม่ถึง หรือจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง คนที่คุณคาดไม่ถึงว่าเขาจะรักคุณ อยากบอกรักคุณแต่เขาไม่กล้าเนี่ย มีความแตกต่าง เขาจะบอกรักคุณ แล้วคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะบอกรัก แล้วเขาก็ไม่คิดว่าคุณจะรักเขาน่ะ แต่แบบคาดไม่ถึง เพราะเป็นคู่กัน เพราะด้วยคุณมีความเมตตาจิตใจดี ความอบอุ่น ความจริงใจ อีกใบไพ่จะบอกว่า ทำอย่างไร เป็นอย่างไร พระกฤษณะ หรือไม่คุณก็รักเขา เขารักคุณเนี่ย แต่คุณนิ่ง รักที่อยู่ในใจ มั่นคง เพาะบ่มเป็นต้นกล้า รอการเจริญเติบโต คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา อยากบอกรัก แต่ไม่กล้า ได้สำรับเทพธิดาแมงป่อง ปล่อยวางกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังทำให้คุณเรียนรู้ในการใช้ชีวิตในการ ทุกอย่างที่เข้ามาในความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิตกว่าจะสมหวัง ให้คุณปล่อยวางในที่สุดอนาคตคุณจะสมหวังจะพบเจอคนรักแบบคาดไม่ถึง สมหวังแบบคาดไม่ถึงพระอินทร์ด้วยสำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่ชีวิตที่งดงาม ต้องมีอุปสรรคขวากหนามมากมายก่อนเนี่ย เป็นคู่อะรจนากับสังทองในที่สุดก็จะสมหวังได้เป็นคู่กันมีความแตกต่างแบบคุณคาดไม่ถึงว่าเขาจะรักคุณคุณกับเขาแตกต่างกัน ความคิดใช้ชีวิตหรือจากไม่เข้าใจกัน ก็มากลับมาปรับความเข้าใจกันเป็นคู่กัน สมหวัง แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข2หมายเลข20หมายเลข14หมายเลข16หมายเลข6หรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภหรือเกิดเดือนพฤษภาคม หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ มีคนที่เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจในตอนนี้เขาไม่กล้า เพราะคุณกับเขาดูแตกต่างกันนะแล้วเขาจะกล้าเพราะเขากลัวเสียคุณไป เขาจะบอกรักคุณ แล้วเรามาดู เขารักคุณ เรามาดูว่า ความรักเขา เป็นอย่างไร ข้อความรัก ที่เขา มีให้คุณที่อยู่ในหัวใจเขา เป็นอย่างไร5ใบ คิดอย่างไรอยากบอกอะไรกับคุณรักคุณมากแค่ไหน เขาว่าเขาต่อสู้กับศึกที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้น่ะเขาไม่กล้า แต่เขาจะเอาชนะ อยากบอกรักคุณ กลัวเสียคุณไป เขาหวังว่าคุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันแต่ก็ยังมีเรื่องที่ซับซ้อนปัญหาซับซ้อนต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม เหมือนเงาะกับรจนาเนี่ย แล้วเขาว่าเขาต้องการพื้นที่ขอเวลาหรือเขาขอพื้นที่ในหัวใจคุณ เขาต้องจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยเสียก่อน ถึงจะมาหาคุณถึงจะบอกรักคุณ จัดการชีวิตเขาเรื่องราว ในชีวิตให้เรียบร้อยก่อน ที่รักของฉันเขาว่าคุณคือที่รักของเขา ใต้สำรับว่าอย่างไร เขาบอกว่าเขาต้องการเวลาอีกสักหน่อยก่อนที่จะสามารถมาหาคุณได้ที่จะบอกรักคุณได้ขอเวลาอีกสักหน่อย เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจในตอนนี้แต่ไม่กล้าแต่เขาจะกล้าบอกรักคุณรออีกสักหน่อย ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ